สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
หนึ่งกันยายนสัญจรร้อยเอ็ดจะมีเลขเก้ารักสามรักหนึ่งใส่เก้าสามเก้าหนึ่งเลขสามตัวใส่หนึ่งสามเก้ากันเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า สิบหกสิงหาแปดหกเจ็ดสองแปดสามที่นั่งสองที่นั่งรอบนี้หนึ่งกันยาจัดให้จัดหนักจัดเต็มกดติดตามกดแชร์แล้วก็รวยไปด้วยกันครับ กลับมาตามคำขอใบปิดหนี้ครับพี่ๆแม่ๆรอบสิบหกสิงหาคม แปดหกเจ็ดสามโตกันตรงๆใครตัดเล่นได้อีกสองโตกันอีกหกเจ็ดเต็มๆครับ หนึ่งกันยายนนี้ใครไม่อยากพลาดกดติดตามเพจคอมเมนต์คำว่ารวยๆเพื่อเป็นการอวยพรและเปิดดวงรับทรัพย์ให้กับตนเองและกดติดตามเพจเอาไว้เวลาน้องเอามาลงแบ่งปันนะครับพี่ๆแม่ๆหนึ่งกันยายนนี้ขอให้ท่านโชคดีรับโชครับทรัพย์ไปกับตัวเลขที่น้องสรรหามาให้ครับไปครับ โค้งสุดท้ายไม้เดียวรอบสิบหกสิงหานะครับแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดมาสามที่นั่งและสองที่นั่งนะครับเต็มเต็มกันเลยจับหมื่นจับแสนใครตัดเล่นยิ่งได้นะครับใครเห็นคลิปนี้แชร์ออกไปใครที่แชร์ขอให้ร่ำรวยใครที่คอมเมนต์คำว่ารวยขอให้ได้จับแสนจับล้านนะครับในรอบของวันที่หนึ่งกันยายนนี้ใครเห็นคลิปนี้ ขอให้โชคดีครับ เลิกจนหมดหนี้หมดสินสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนทุกท่านที่ได้เห็นที่ได้รับสิบหกสิงหาคมนี้สิ่งที่เฮียให้แปดหกเจ็ดผลที่ได้แปดหกเจ็ดสองแปด รับทรัพย์รับโชคกันไปสามที่นั่งหนึ่งกันยายนนี้ใครไม่อยากพลาดใครอยากไปต่อกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คำว่ารวยอวยพรกันลงมาให้ตัวเอง หนึ่งกันยายนนี้ แบ่งปันให้ทุกๆคนตามนี้ ขอให้มีโชคมีลาภหมดหนี้หมดสามงวดติดๆกับรัฐบาลไทยหนึ่งกันยายนสัญจรที่ร้อยเอ็ดเฮียให้เด่นบนห้าล่างมาเจ็ดจัดกันไปเก้าห้าเจ็ดขอให้แม่ๆถูกสามตัวกันตรงๆสาธุ เลขแก้จนหนึ่งกันยายนนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปใครแชร์ขอให้ร่ำรวยใครเห็นคลิปนี้อวยพรให้กับตัวเองพิมพ์คำว่ารวยเพื่อเป็นการเปิดดวงรับทรัพย์ให้กับตัวเองครับพี่ๆแม่ๆใครทำครบทั้งสองข้อขอให้ถูกสามที่นั่งและสองที่นั่งในรอบหนึ่งกันยายนนี้กับชุดวัดใจเก้าเจ็ดแปด เก้าจะมีเจ็ดจะมาสาธุสามรอบติดกันไปแล้วนะครับสำหรับใบแสนที่ผมแบ่งปันกันให้สิบหกกรกฎาคมสามสามหก สองหนึ่ง ได้ สาม ที่นั่งและ สอง ที่นั่งรับทรัพย์กันไป หนึ่ง สิงหาคม ศูนย์สี่หนึ่งสี่หก ดีใจกับคนที่กดติดตามกันด้วยนะครับ สิบหก สิงหามา แปดหกเจ็ดสองแปด ไม่ผิดหวังกันเช่นเคย รอบนี้มาแบ่งปันกันให้แล้วครับ หนึ่ง กันยายน กดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ บันทึกคลิปเอาไว้ แล้วคอมเมนต์คำว่ารวยกันเข้ามาครับ